ขับตูด
<laughs>
ขับกินเขาเนี่ย
กินข้าววิน เถ้าแก่รถดำนี่ อืม อ่าดันดินต่อ อืม วางวินจากการวาดรูป มาเล่นรถดำต่อครับ จินตนาการเป็นเลิศ ชอบของเขาจริงๆนะเนาะ เด็กผู้ชาย อะไรที่เกี่ยวข้องกับรถนะเอาหมดทุกอย่าง วาดรูปก็วาดแต่รูปรถ ของเล่นก็มีแต่รถ รถน้อยรถใหญ่เอาหมด รถทุกประเภท ความสุขของเขาเลย วันนี้ไม่ไปโรงเรียนอีกหนึ่งวัน พี่เข้มไข้กลับ เป็นไข้เมื่อคืน
เฮ้ยแม่
อะไร ลูกแก้วเนี่ย
แม่
อืม อืม เขามีแมคโครใหญ่ <laughs> เถ้าแก่แมคโครดินะ อืม บ่อลูกรังใหญ่ด้วย <laughs> โกยค่ะ อืม อ่ะ ลากมา อ่า เอามาดำที่นี่
มันจะจอดตรงที่ว่าจะไถลงตรงนี้ว่าไถลงตรงนี้ก็ได้
ไถลงตรงนั้นเอง ถมท่อเลย ถมท่อเลย ถมท่อบอลที่มันรั่วน่ะ
ก็ถมเราดิน
ถมแล้วนี่ ถมลึกไหมน่ะ
เหลือตรงนี้ตรงเดียว
อืม
นิดนึง
ไม่มีเพื่อนเล่นแม่ก็ต้องเล่นเป็นเพื่อนลูก <laughs> อืม อืมดำแล้ว ดำเลย อืมเอารถไถปั๊บที่นี่ ดำแล้วก็รถไถปั๊บ อืม เป็นทุกอย่างเลย เป็นทางแมคโคร รถดำ รถไถปรับดินพร้อม
แม่
ทำไม
แม่พูดไม่อยากมีลูกแบบนี้ ถ้าได้วาดรูปแบบนี้ไม่อยากมีนะอยากมีลูกอย่างนี้นะ
เออ
อยากไหม
อยากเอง
เหมือนน่ะทุกคนอยากมีลูกเหมือนนาย
อืม
เดินคนเดียวก็ได้
เออเล่นคนเดียวก็ได้เอง เก่งเก่ง เออน่ะเลยเปิดท่อเลยถมไม้ ถมไม้ อืม
นิดเดียว
อืม
ตรงนี้นะ ตรงไม่ได้
บิดยัง
ไม่ได้ลวกตรงเนี้ย มา ขอใช้นี่แหละ
อืมพอแล้วนี่
เดี๋ยว
<laughs> พอยังแล้วยัง
อะไร